ร้านอาหารในมาเลเซียตกเป็นเป้ามิจฉาชีพ จนเจ้าของร้านต้องจ้างรปภ.สู้ภัยโจร เครือร้านอาหารทะเลชื่อดังในอเมริกาใช้ QR Code ตรวจสอบคุณภาพวัตถุดิบ เพิ่มความมั่นใจให้ลูกค้า จากนั้นชมการแข่งขันรถประดิษฐ์สุดสร้างสรรค์ เรียกความสนใจได้ทุกปี
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ขอต้อนรับสู่รายการเกาะกระแสโลกกับผมอิทธิเดชบุญทิตตานนท์
และดิฉันชื่นจิตเจริญพงษ์ชัยค่ะ ก็มาพบคุณผู้ชมแบบนี้เป็นประจำนะคะ จันทร์ถึงศุกร์ 14 นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ อย่าลืมนะคะ ชมสดๆ พร้อมกันได้ที่ www.bugaboo.tv แล้วก็ติดต่อกับรายการเกาะกระแสโลกได้เลยค่ะ ในแฟนเพจ Facebook เกาะกระแสโลก Media News Channel ค่ะ
ครับเกาะกระแสโลกของเราวันนี้นะครับจะไปดูความเป็นไปของประเทศเพื่อนบ้านทางใต้ของเรา นั่นก็คือมาเลเซียนั่นเองนะครับมาเลเซียนี่ก็คือเป็นประเทศสมาชิกในกลุ่มอาเซียนนะครับที่ถือว่ามีความเจริญก้าวหน้าเนี่ยใกล้เคียงกับบ้านเราเลยนะครับหรือบางทีอาจจะเหลื่อมๆไปด้วยซ้ำไปนะครับเพราะว่ารายได้ของเขานี่นะครับประชากรต่อหัวเนี่ยรายได้เขาสูงกว่าเราแล้วนะครับตอนนี้
ค่ะ ค่ะ ใช่แล้วค่ะแต่ว่าในช่วง 2 ปีที่ผ่านมานี้ค่ะ การพบว่ามีสถิติการเกิดคดีอาชญากรรมในมาเลเซียเนี่ยสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องแล้วก็สูงขึ้นแบบรวดเร็วเลย โดยเฉพาะเรื่องของการปล้นชิงทรัพย์อะไรแบบนี้ค่ะ
ครับ
สาเหตุนะคะก็เนื่องมาจากการที่มาเลเซียเขามีการยกเลิกพระราชกฤษฎีกาสภาวะฉุกเฉิน หรือที่เรานิยมเรียกกันสั้นๆ ก็คือพรกฉุกเฉินนั่นเองค่ะ
ครับ
พอยกเลิกไปแบบนี้ก็เลยต้องปล่อยผู้ต้องขังที่ถูกจับนะคะภายใต้พรกที่ว่านี้ซึ่งมีจำนวนมากมากกว่า 1,000 คนซะอีกค่ะ
ครับ
เมื่อคนเหล่านี้นะคะกลายมาเป็นคนอิสระค่ะ หลายคนกลับไปยึดอาชีพเดิมก็คือเป็นอาชีพโจรนั่นเอง
อืม
และเป้าหมายที่โจรกลุ่มนี้ค่ะเขามุ่งพุ่งเป้าไปนะคะก็คือตามร้านอาหารแล้วก็ภัตตาคารต่างๆ จนเจ้าของร้านอาหารหลายแห่งเนี่ยต้องลงทุนจ้างยามหรือว่ารปภ.มายืนหน้าร้านเลย เพื่อที่จะคุ้มครองความปลอดภัยกับลูกค้าทุกคน เดี๋ยวเราลองไปตามได้ติดตามเรื่องนี้กันค่ะ
ครับในอดีตประเทศมาเลเซียเนี่ยเขามีพระราชกฤษฎีกาสภาวะฉุกเฉินนะครับซึ่งเป็นอาวุธสำคัญเลยให้กับตำรวจสามารถจับกุมใครก็ได้ที่เห็นว่าเป็นภัยต่อความมั่นคงแล้วก็เป็นภัยต่อสังคมนะครับโดยไม่จำเป็นจะต้องสอบสวนตามกระบวนการยุติธรรมพูดง่ายๆก็คือตำรวจเนี่ยสามารถจับใครเข้าตารางแบบขังลืมได้เลยนะครับโดยคนคนนั้นเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องลงมือหรือว่าทำผิดอะไรมาก่อนนะครับ
ค่ะ
แต่พรกฉุกเฉินที่ว่านี้ก็ตกเป็นที่วิพากษ์วิจารณ์จากประชาชนที่เห็นว่าเป็นการให้อำนาจกับตำรวจแบบครอบจักรวาลนะครับซึ่งก็มีคนบริสุทธิ์จำนวนไม่น้อยต้องหมดอนาคต
อืม
แล้วก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก เพราะว่าพรกฉบับนี้มากมายหลายคนเลยทีเดียว จนในที่สุดนะครับนายกรัฐมนตรีนาจิบราซักก็ประกาศยกเลิกพระราชกำหนดหรือว่าพรกฉบับนี้ไปเมื่อปี
ค่ะ
2011 นะครับหรือว่าเมื่อ
อืม
2 ปีก่อนนั่นเอง โดยให้เหตุผลว่าพรกฉบับนี้ล้าสมัยแล้วก็ขัดต่อความเป็นประชาธิปไตยนะครับ
อื ม ทีนี้ค่ะพอมีการยกเลิกค่ะเจ้าหน้าที่ก็จำเป็นที่จะต้องปล่อยตัวผู้ต้องขังที่ถูกจับตามพรกนี้ทันทีซึ่งจากสถิติค่ะก็พบว่ามีคนที่ถูกปล่อยออกมาเนี่ยทั้งสิ้นมากกว่า 1,400 คนและหนึ่งในจำนวนกว่า 1,400 คนนี้เนี่ยคือส่วนใหญ่ล้วนแล้วแต่เป็นผู้ร้ายทั้งสิ้นค่ะตั้งแต่ระดับเสือร้ายไปจนถึงอันธพาลเลยที่หากินด้วยการวิ่งราวหรือว่าขู่กรรโชกทรัพย์และคนพวกนี้เขาก็ไม่รู้จักที่จะทำมาหากินด้วยวิธีการอื่นค่ะนอกจากชิงวิ่งชิงปล้นอย่างที่บอกไปแล้ว
ครับ อืม
และเป้าหมายนะคะที่โจรมาเลเซียนิยมมากที่สุดก็คือร้านอาหารแบบเดียวกับที่บรรดาโจรไทยเนี่ยชอบนิยมไปปล้นร้านสะดวกซื้ออะไรแบบนี้ค่ะ
ครับแล้วตลอด 2 ปีที่ผ่านมานี้นะครับร้านอาหารหรือว่าภัตตาคารที่คนร้ายเนี่ยนิยมลงมือมากที่สุดก็อยู่ในกรุงกัวลาลัมเปอร์แล้วก็เขตปริมณฑลนั่นเองนะครับเหตุผลง่ายๆก็คือคนในเมืองหลวงเนี่ยพกสตังค์มากกว่านั่นเองนะครับแล้วคนมาเลเซียเองก็มีนิสัยเนี่ยชอบรับประทานอาหารนอกบ้านอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นร้านเล็กหรือว่าร้านใหญ่นะครับก็มักจะมีลูกค้าเข้าไปอุดหนุนกันคับคั่งเกือบจะตลอดทั้งวันคนร้ายก็เลยคิดว่าถ้าปล้นเนี่ยก็คงจะได้เงินเยอะนะครับร้านอาหารก็เลยเป็นเป้าหมายหลักไปโดยปริยายครับ
อืม ค่ะ อืม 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 ค่ะปัญหานี้นะคะก็ทำเอาบรรดาเจ้าของร้านเนี่ยต้องบอกว่าปวดหัวไปตามๆกันเลยร้านไหนพอโดนปล้นลูกค้าแน่นอนค่ะก็ลดลงทันทีเพราะว่าไม่มีใครอยากจะทานข้าวไปแล้วก็ต้องเสี่ยงชีวิตเจ้าของร้านหลายแห่งค่ะก็เลยคิดหาทางที่จะสร้างความอุ่นใจให้กับลูกค้าด้วยการจ้างรปภมายืนประจำอยู่ที่หน้าร้านเอาไว้พอมีร้านหนึ่งทำตามร้านอื่นเนี่ยก็เริ่มเอาแบบอย่างกันบ้างค่ะจนเดี๋ยวนี้นะคะร้านอาหารใหญ่ๆแทบจะทุกร้านแล้วในกรุงกัวลาลัมเปอร์จะมีรปภมาถือปืนอยู่หน้าร้านแบบนี้ค่ะหรืออย่างน้อยเนี่ยก็จะต้องมีไม้กระบองไว้เป็นอาวุธถือว่าเป็นภาพที่ชาวมาเลเซียเนี่ยเขาก็ชินตาไปแล้วค่ะ
อืม ครับ ชินกันแล้วนะครับในส่วนของลูกค้าเองนะครับก็มีความคิดเห็นที่หลากหลายเหมือนกันนะครับบางคนก็บอกว่ารู้สึกอุ่นใจมากขึ้นนะครับเวลาต้องออกไปรับประทานอาหารนอกบ้านแต่ก็มีอีกไม่น้อยนะครับที่บอกว่าการจ้างยามมาแค่คนหนึ่งหรือว่า2คนเนี่ยไม่ได้ช่วยอะไรให้มันดีขึ้นเพราะว่าพวกโจรเนี่ยบางทีมากันเป็นกลุ่มนะครับมากันหลายๆคนบางคนก็พกปืนพกมีดมาส่วนใหญ่เลยนะครับพอบุกเข้ามาเนี่ยเป้าหมายแรกเลยก็คือเล่นงานรปภ.
อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ อืม ค่ะ อา
นั่นเองนะครับตัดปัญหาไปซะก่อนนะครับ ยามบางคนเนี่ยหรือว่ารปภ.บางคนเนี่ยก็มีแค่ไม้กระบองนะครับเจอโจรมีมีดมีปืนเข้าไปก็ต้องยอมนะครับยอมให้ปล้นแต่โดยดีเพราะว่าถ้าขืนสู้ไปเนี่ยก็อาจจะเจ็บตัวหรือว่าถึงแก่ชีวิตได้เหมือนกันนะครับ
อือหือ ก็จริงๆนะคะแต่ว่าเรื่องนี้ค่ะทางรัฐมนตรีกระทรวงมหาดไทยของมาเลเซียเขาก็บอกว่าต้นเหตุเนี่ยก็คือการยกเลิกพรกฉุกเฉินทำให้ตลอด2ปีที่ผ่านมาโจรถึงได้เต็มบ้านเต็มเมืองอย่างนี้แล้วก็ไม่ใช่แค่ร้านอาหารเท่านั้นค่ะที่ตกเป็นเป้าหมายธุรกิจอื่นๆรวมถึงบ้านเรือนของประชาชนก็ถูกปล้นเหมือนๆกันเลยแต่ว่าตอนนี้ค่ะทางรัฐสภาเนี่ยก็กำลังพิจารณาดูอยู่ว่าควรจะออกกฎหมายใหม่เพื่อที่จะคืนอำนาจให้กับตำรวจดีหรือเปล่าจะได้จัดการกับผู้ร้ายได้ซึ่งกฎหมายที่ว่านี้เนี่ยก็จะอาจจะให้อำนาจนะคะแก่เจ้าหน้าที่มากพอๆกับพรกฉุกเฉินที่มีการยกเลิกไปนั่นเองค่ะ
ครับแต่นายลิมกิจเสียงนะครับเป็นสสคนสำคัญของพรรคฝ่ายค้านเลยนะครับก็ออกมาโต้แย้งว่าการตรากฎหมายออกมาใหม่เนี่ยไม่ใช่เป็นการแก้ปัญหาที่ถูกต้องนะครับเพราะว่าปัญหาในช่วงที่มีพรกฉุกเฉินเนี่ย
อืม ค่ะ อืม
ที่เขาบังคับใช้กันอยู่เนี่ยสถิติของอาชญากรรมในมาเลเซียก็เพิ่มสูงขึ้นอยู่แล้วนะครับแต่ปัญหาที่แท้จริงก็คือความไร้สมรรถภาพของตำรวจนั่นเองที่ไม่ค่อยจะเอาจริงเอาจังกับการปราบปรามหรือว่าไล่จับคนร้ายนะครับแต่กลับเอาเวลาเนี่ยไปทำอย่างอื่นแทนนะครับ
อืม ค่ะ
ขณะที่สสฝ่ายค้านอีกคนหนึ่งก็ออกมาบอกว่ามาเลเซียมีตำรวจที่ทำหน้าที่คอยจับผู้ร้ายโดยตรงเลยนะครับมีเพียง
อือฮึ
9,000 นายเท่านั้น้จากทั้งสิ้น
โอ ค่ะ
16,000 นายนะครับ
อือฮึ
ที่เหลือ ซึ่งถ้าที่เหลือเนี่ยทำงานกันอย่างเต็มที่กันจริงๆเนี่ยอาชญากรรมก็คงไม่น่าจะมากไป
อืม
เท่านี้นะครับ
ค่ะแต่ว่าด้านรัฐบาลเนี่ยเขาก็พยายามที่จะออกมานะคะบอกว่าสถิติการเกิดอาชญากรรมในมาเลเซียมีแนวโน้มว่าจะลดลงอย่างสม่ำเสมอในช่วงหลายปีที่ผ่านมานี้ค่ะแต่ดูเหมือนว่าชาวมาเลเซียเองเนี่ยเขาก็จะไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่หลายคนนะคะเป็นห่วงสวัสดิภาพของตัวเองจนทุกวันนี้บางคนบอกว่าไม่อยากจะออกไปทานข้าวนอกบ้านแล้วค่ะและหากสถานการณ์ยังแย่แบบนี้พวกเขาบอกว่าไม่แน่นะอาจจะเลิกกลัวเลิกหนีไปเลยแล้วก็หันมาต่อสู้กับโจรแทนในเมื่อตำรวจไม่ทำอะไรพวกเขาก็ต้องพึ่งตัวเองแล้วล่ะค่ะ
ครับ ครับเรื่องนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่เรื่องเล่นๆเลยนะครับเพราะว่านายนาจิบราซักนะครับหลังจากที่ชนะการเลือกตั้งแล้วก็ได้เป็นนายกรัฐมนตรีสมัยที่2เมื่อช่วงเดือนพฤษภาคมที่ผ่านมานี้เอาเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นวาระแห่งชาติเลยทีเดียวว่าจะต้องจัดการกับพวกโจรผู้ร้ายให้ได้โดยเร็วที่สุดนะครับ
อือหือ ค่ะ อือหือ อืม ค่ะ อือฮึแต่ก็ต้องรีบจัดการแหละค่ะเพราะจากภาพเนี่ยคือบุกกันตอนกลางวันแสกๆเลยคือไม่เหมือนกับอย่างในบ้านเราถ้าโจรบุกเนี่ยปกติก็จะต้องบุกตอนกลางคืนหรือว่าถ้าไปปล้นร้านทองก็ต้องเลือกจังหวะที่คนไม่ค่อยอยู่ในร้านหรือว่าไม่มีคนค่ะ
ครับ ครับ
ช่วงนี้พักสักครู่นะคะแล้วเดี๋ยวกลับมาเกาะกระแสโลกกันต่อค่ะ